เรื่องวัดวาศาสนาพี่น้องประชาชนญาติโยมก็ต้อง อาศัยวัดวาศาสนากล่อมเกลาหรือขัดเกลาเรื่องศีลธรรม เข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ แต่หากว่าพวกเราไม่มี วัดวาศาสนา กล่อมเกลาเป็นยังไง แต่ตามไม่จริง บ้านอื่นเมืองอื่นเขาล่ะ ไม่มีวัดวาศาสนาเขาก็ยังอยู่ได้ก็ใช่เขาก็อยู่ได้วัฒนธรรมของเขา เขาก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของเขาอีกขึ้นมา แต่ถึงยังไง คนชาวโลกเขาก็บอกว่าวัฒนธรรมไทยเป็นวัฒนธรรมที่อ่อนน้อม ที่ว่าอ่อนน้อมได้ก็เพราะอะไรก็หลักของพระพุทธศาสนา ให้รู้จักวัยวุฒิคุณวุฒิ ปฏิบัติตนต่อผู้วัยวุฒิทำยังไงปฏิบัติตนกับผู้สูงอายุทำยังไง ปฏิบัติกับผู้น้อย ทำยังไง ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ทำยังไง อันนี้ว่าวัยวุฒิคุณวุฒิ พระพุทธศาสนาสอนเน้นหนักไว้หมด ให้รู้จักประมาณตน พูดจาพาทีอะไรก็ตาม ก็ต้องมีสัมมาคารวะเป็นเบื้องต้น ไม่ใช่ว่าพูดพล่ามไปหมดเลยมันก็ไม่ได้ แล้วค่อยมา เสียอกเสียใจหรือจะมา ลูบหลังภายหลังมันก็ไม่ถูกเมื่อเป็นผู้ใหญ่ เราก็พูดกับผู้น้อยทำยังไง ไม่ใช่ว่า ด่าไปเลยโดยที่ไม่ได้คิดเรื่องราวเป็นยังไงอันนั้นก็ไม่ถูก แต่ถ้าหากว่าไม่พูดไม่กล่าวไม่ด่าเอาไว้ไม่ปรามเอาไว้ก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวมันพยองพองตัวลืมตนอีกเกียบไปหมดไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำ สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องได้คิดไว้หมด ถ้าว่าผู้ ใช้ปัญญาที่อยู่ด้วยกัน ในหลักของพระพุทธศาสนา แต่โดยมากหลวงพ่อได้สังเกตดูนะ คนมีปัญญา จะเป็นลักษณะคนขี้โกรธนะ คนมีปัญญาจะเป็นลักษณะคนขี้โกรธนะ ถ้าคนโง่ๆซื่อๆเซ่อๆเนี่ยจะไม่ค่อยโกรธใคร ถ้าโกรธออกมาก็มันก็ไม่น่าดูอีก เพราะนั้นมันก็เลยไม่โกรธ แต่ว่าคนตัวเองมีปัญญาเห็นว่าคนอื่นทำงุ่มงามๆก็เลยไม่พอใจหงุดหงิด แต่ตามไม่จริงมันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน แต่ตามไม่จริงโลกทั้งนี้จะให้มันฉลาดเหมือนตัวเองทั้งหมดมันก็เป็นตัวเองทั้งหมด มันก็จะไม่มีคนกวาดถนนมันก็จะไม่มี ลูกน้องจะไม่มีคนสร้างบ้านเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมดด้วยกันจะทำยังไง คนนั้นกับนายกคนนี้กับนายกต่างคนก็งานนายกทั้งหมดจะทำไงไม่มีใครทำอะไรให้แก่ใคร เพราะนั้นมันก็ต้องแยกแยะออกว่า คนเราเนี่ยมันต้องมีโง่มันต้องมีฉลาดถ้าเขาจะงุ่มง่ามบ้างก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาฉลาดก็เหมือนกับมันก็คงจะเหมือนกับเราทุกคนนะ อันนี้เราก็ต้องรู้จักแบ่งในใจของเราแต่เราอย่าไปพูดออกนะถ้าพูดออกไม่ได้ถ้าพูดออกไปแล้ว เราเนี่ยจะเป็นคนโง่อีกคนหนึ่งเหมือนกันแต่อยู่ในใจ แต่หลวงพ่อ สอนให้พวกเราที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ คิดอะไรให้คิดอยู่ในใจอย่าปล่อยวางก็เหมือนกัน คำว่าปล่อยวางปล่อยวางความนี้ เราจะไปคิดว่าเราปล่อยวางทั้งหมด เดี๋ยวเขาจะ จัดการกับเราเนี่ยปล่อยวางอะไรใช่ไหม พอเขาขโมยสิ่งของไปร้องห่มร้องไห้ฮะไม่เห็นมันปล่อยวางที่ตรงไหนฮะ แต่ตามที่จริงเขาว่าปล่อยวางคำนี้ก็คือปล่อยวางในใจไม่ต้องพูดออก เราเอ้ย ร่างกายสังขารเนี่ยนะ เธอจะไม่อยู่ถึง100 ปีนะอีกสักวันหนึ่งเธอจะต้องทิ้งนะ ทรัพย์สมบัติไม่ต้องพูดถึงขนาดร่างกายของแกแกก็จะทิ้งอยู่แล้ว เพราะนั้นยศถาบรรดาศักดิ์เงินคำทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวง มันไม่ใช่ของแกนะ ขนาดร่างกายเขาก็จะไปเผาไฟทิ้งอยู่อีกสักวันหนึ่งนะจริงหมายใจ ถามใจตัวเองนะ ใจมันก็ปล่อยวางที่ใจตนเองปล่อยวางที่ใจตัวเองที่นี้ก็สิ่งอื่นที่มันจะเกิดขึ้นมา เราก็ทำใจได้ทีนี้คือมันจะไม่รักเกินไปไม่โกรธเกินไป ไม่โลภเกินไปไม่โมโหโทโสเกินไปเพราะเหตุไรเพราะมันวางอยู่ในใจมันรู้จักประมาณตนอยู่ในใจนะ ถ้าคนไม่รู้จักปล่อยวางในใจนั่นแหละใช่ไหมแต่เราไปพูดข้างนอกไม่ได้ ถ้าพูดขืนพูดเข้าไปก็นั่นแหละ เขาตลบหลังเข้ามาร้องห่มร้องไห้ไม่รู้จักหยุดว่างั้นเถอะ นี่แหละ ในหลักของพุทธศาสนามีหลายขั้นตอนนะมีหลายระดับว่างั้นเถอะ เราจะนำมาพิจารณาอยู่ในระดับไหน การเป็นอยู่ร่วมกันกับมนุษยชาติ อย่างในครั้งพระพุทธเจ้าเหมือนกัน มันไม่ใช่แต่ครั้งนี้นะครั้งพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันนั่นนะ พระสารีบุตร ไปฉันที่บ้านของพราหมณ์ เขาว่าพราหมณ์คนนี้แหละ พระสารีบุตรเขาว่าเนี่ยเขาว่าพระสารีบุตรไม่โกรธจริงไหม พระสารีบุตรว่าจะโกรธไปทำไม โกรธไม่โกรธก็มีเท่าเก่าท่านไม่เห็นจะโกรธ แต่นี้พราหมณ์ก็ทดลองเลยเอาชี้ไม้ไผ่ตีหลังพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็เฉยไม่โกรธแต่ลูกศิษย์เนี่ยที่แต่มันโกรธแทนเลย <laughs> เขาจะจัดการกับลูกกับพราหมณ์คนนั้นเลย จนถึงพระสารีบุตรได้ไปห้ามเอาไว้หยุดนะอันนี้เป็นเรื่องของเราพวกท่านทั้งหลาย อันนี้เป็นเรื่องของเราหยุดนะถ้าใครไม่หยุดไม่ใช่ลูกศิษย์ของเรา เพราะนั้นพวกลูกศิษย์จะไปฆ่าพราหมณ์คนนั้นอีกต่างหาก อันนี้ก็เคยมีในครั้งพุทธเจ้า พราหมณ์ท่านก็นับถือเลื่อมใสโอ้โหพระสารีบุตรจากใจจริงๆท่านไม่โกรธจริงๆนะ อย่างที่เขาล่ำลือจริงๆนะ ทีนี้ก็บางทีท่านก็ไปฉันที่บ้านของเขาอีก ฉันก็เขาก็ด่าต่อหน้าต่อตาท่านท่านก็เฉย เขาถามว่าทำไมท่านจึงไม่โกรธ ท่านทำไมจึงไม่โกรธท่านก็บอกว่าจะไปโกรธทำไม เหมือนกับโยมเห็นไหม ถ้าว่าอาตมามาที่บ้านของโยม โยมเอา น้ำ ของมาต้อนรับขับสู้ ถ้าอาตมาไม่รับสักอย่างเดียวนั่นเป็นของใครล่ะ ใช่ก็เป็นของเจ้าของบ้านนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้าว่าคุณด่าเราเราไม่รับเสียความด่าทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นของคุณอีกอย่างเก่านั่นแหละเพราะงั้น แต่ถ้าเรารับก็เป็นของเราพอเรารับเราโมโหตอบแทนก็เป็นว่าเรารับ แต่นี้เมื่อเราไม่รับล่ะ ก็เป็นของคุณอย่างเก่า เพราะท่านเราไม่รับรับไปทำไม โมโหเป็นของไม่ดีอยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือ ในครั้งพระพุทธเจ้าที่ท่านเขียนไว้ในตำรับตำรามาพิจารณาดูแล้วมันก็จริงนะ และอีกส่วนหนึ่ง มีนางพราหมณีคนหนึ่ง ไปฟังเทศพระพุทธเจ้า พอไปฟังเทศ เขาได้สำเร็จพระโสดาบัน เขาก็นับถือพระพุทธเจ้าอยู่อย่างลึกๆแต่สามีของเขาเนี่ยไม่เข้าวัดเหมือนกันเถอะทีนี้ ไม่นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่นางนี่นะนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างลึกซึ้งเพราะเขาเป็นพระโสดาบันแล้วนะ เวลาเขาจามเฟ็ดเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เวลาเขาไอแฮมนี่ โดยไอขึ้นมานะโมตัสสะภะคะวะโต เวลาเขาหกล้มก็เหมือนกันหกล้มลงไปเนี่ยเขาก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอีกคล้ายๆก็ว่า รำลึกถึงพระพุทธเจ้าว่างั้นแต่ที่ตัวเองทำพลาดท่าเสียทีอะไรลงไปนะ แต่วันนั้นทีนี้ พราหมณ์สามีเนี่ยเลี้ยงพราหมณ์ก็เหมือนกับเชิญ พราหมณ์ผู้มีเกียรติอย่างนั้นนะแต่เป็นศาสนาคริสต์ก็ชื่อว่าพระในศาสนาคริสต์มาทานอาหารที่บ้านอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นอิสลามก็พวกเลี้ยงอิหม่ามอะไรลักษณะอย่างนั้นนะเชิญมาแล้วก็มาเลี้ยงอาหารนะ แต่นี่กับพราหมณ์กำลังจัด เลี้ยงพราหมณ์อยู่อย่างนั้นแต่ นางพราหมณีก็ ถือจานไปหกล้มเลยเนี่ยจานหลุดมืออย่างนั้นแต่กำลังเสิร์ฟอาหารช่วยสามีกับคนในบ้าน พอตกปั้งลงไป นางก็ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทีนี้มันก็วงแตกไปสิทีนี้ใช่ไหม พอตัวเองพราหมณ์เนี่ยไปเลี้ยงศาสนาอื่น พอเมียแม่บ้าน เนี่ยนอบน้อมพระพุทธเจ้าทีนี้ พราหมณ์ก็เลยโอ้ยหาเนี่ย ขายหน้าจริงๆอีกมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละครับเมียของผมเลย เวลาอะไร หล่นตกลงมือเมื่อไร ไอจามเมื่อไรมันก็พูดอย่างนี้แหละ มันจะระลึกถึงสมณะหัวโล้นของมันตลอดเวลา ให้คล้ายว่าผัวไม่รู้จะทำยังไง พอเมียขายหน้าว่างั้นเถอะ ผลที่สุดก็เลย เอาเถอะพอเลี้ยงพราหมณ์จบแล้วใช่ไหม เราจะไปถาม สมณะหัวโล้นของแก จะตอบเราได้ไหมทางนางนี่ก็บอกว่าไปเลยเชิญไปเลย ฉันมองแล้ว ในจักรวาลเนี่ยไม่มีใครที่จะ ไปตอบโต้กับ ศาสดาของฉันได้หรอกพระพุทธเจ้าของฉันเลิศประเสริฐที่สุด ทีนี้ก็พราหมณ์นั้นก็เลยไป หาโอกาสไปก็ไม่เคารพอีกต่างหากนะไปก็ยืนอยู่ข้างๆ ถามสมณโคดม ท่านว่าการชำระอะไรการฆ่าอะไร ที่ประเสริฐที่สุด ดีที่สุดให้ข้าว่ามีเทคนิคในใจถามเหมือนกันนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการฆ่าความโกรธดีที่สุดถ้าหาว่าคนมีความโกรธอยู่ในใจคนนั้นจะเป็นผู้เศร้าหมอง เศร้าหมองในใจลึกๆเพราะว่ามันมีมลทิน เพราะนั้นการฆ่าความโกรธดีที่สุด นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญในการฆ่าความโกรธ ความโกรธเนี่ย รากมันเป็นพิษ รากมันเป็นพิษแต่ยอดมันหวาน พระพุทธเจ้าว่ายอดมันหวาน แต่รากมันเป็นพิษ เพราะนั้นผู้ใดก็ตาม ชนะความโกรธหรือฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุขไม่เศร้าโศกอีกต่างหาก พราหมณ์นะก็เกิดความเคารพนับถือเลื่อมใส พระพุทธเจ้าว่าผู้ใดก็ตาม มีขันติคือความอดทน แล้วก็ไม่โกรธ ผู้นั้นแหละเป็นผู้มีกำลังมีกำลังพลอีกต่างหากมีกำลังอยู่ในจิตใจอีกต่างหากเพราะนั้นต้อง ดูใจอย่าให้มีความโกรธเหยียบย่ำทำลายใจตัวเอง แต่ได้พอจากนั้นพราหมณ์คนนี้ก็เลยเกิดความเคารพเลื่อมใสนับถือขอบวชเหมือนกันเถอะ พอบวชพราหมณ์ไม่นานท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ น้องชายคนที่สองมาด่าอีก พระพุทธเจ้าเทศให้ฟังอีกยอมอีก พี่น้องสี่คนเนี่ยสงสัยว่าตระกูลนั้นตระกูลขี้โมโหหลวงพ่อว่านะ มีพี่น้องสี่คนเป็นผู้ชายมาด่าพระพุทธเจ้าทุกคนเลยไม่มีเหตุมีผลตามที่จริงก็น่าจะมาซักไซ้ไล่เลียงถามก็ไม่พอใจเหมือนกันแต่ที่เอาพี่ชายบวชเหมือนกัน แต่พอพระพุทธเจ้า พูดให้ฟังเท่านั้นน่ะพิจารณาอู่ใช่ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพูดถูกจริงๆคนที่มีอารมณ์โมโหในจิตในใจจิตใจมันขุ่น มัวแล้วมันจะหาความสุขในที่ไหนเสียใจภายหลังอีกต่างหากมีความเศร้าโศกในใจอีกต่างหาก เพราะนั้นการไม่โกรธนี่ดีที่สุดต้องมีเหตุผลที่ก่อนที่จะคิดจะทำอะไรก่อนที่มันจะโกรธก็รู้ว่าอย่าโกรธนะอย่าโกรธนะต้องรู้ไว้ก่อนนะเพราะนั้นสี่พี่น้องก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยกัน บวชในพระพุทธศาสนา นี่แหละ ความโกรธไม่เป็นผลดีสำหรับ พุทธบริษัทพระพุทธเจ้าท่านว่าแต่หลวงพ่อได้สังเกตดูนะคนที่มีปัญญาเนี่ยชอบมีขี้โกรธปัญญากับโกรธมันไปด้วยกันคือใจมันเร็วนะกระแสใจมันเร็ว มันพุ่งจดออกไปเลย โดยมาก มันห้ามไม่ทันเบรกไม่ทันเหมือนกันเถอะ พอมันเบรกไม่ทันมันก็เลยถลำออกไปทาง อารมณ์ร้อนเหมือนกันเถอะแต่เพราะนั้นพวกเราต้อง สังเกตตัวเองให้มากๆถ้ามี สติถ้ามีเบรกอยู่ในจิตในใจแล้วจะคิดอะไรออกมาจะพูดอะไรออกไป จะแสดงอะไรออกไปเนี่ยต้องให้รอบคอบไปอยู่ในสถานที่ใดอยู่กับใครมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้าหากว่าเรามีแต่ปล่อยหมัดปล่อยมวยออกไปปล่อยวาจาออกไป กับอมขี้เป่าออกไป มันขี้คืออะไร ขี้โกรธ อมขี้เป่าออกไปก็คือขี้โกรธออกไป ถ้าอมขี้ออกไปขี้โลภ เพราะว่าขี้หลง สรุปแล้วก็คือในตัวของเรามีแต่ขี้เพราะฉะนั้นแต่เนี่ยขี้โลภขี้โกรธขี้หลงอยู่ในจิตในใจเพราะนั้นเราจะชำระ กายใจของเราได้ด้วยอย่างไรเนี่ยต้องใช้ธรรมะเข้ามาชำระจิตใจ จึงจะหายโลภโกรธหลงเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ขึ้นมาได้ แต่ถ้าใจบริสุทธิ์ใจหมดจดจากกิเลสนั่นแหละอยู่สถานที่ใดอยู่ที่ใดณที่ใด มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขณสถานที่นั้นๆในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้ว่า พระอรหันต์อยู่ณสถานที่ใด ที่นั้นแลเป็นที่รื่นรมนะ พระอรหันต์อยู่ณสถานที่ใดที่นั้นแลเป็นที่รื่นรม คือพระอรหันต์คือหมดจดจากกิเลสอยู่ณสถานที่ใดในถิ่นนั้นบริเวณนั้น คนกลุ่มนั้นสงบร่มเย็นเป็นสุขไปหมดอันนี้ก็คือพุทธภาษิตของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อว่าพระอรหันต์เหมือนร่มไม้ต้นไม้ใหญ่อย่างลักษณะอย่างนั้นน่ะ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะว่า ถึงจะด่าว่ากล่าวสิ่งใดก็ตามต้องมีเหตุมีผลในการแนะนำสั่งสอน อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ใช่ว่าเป็นพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ว่าไม่กล่าวไม่ใช่เด้ พวกเราไปอ่านดูสิในตำรับตำราโอ้โห บางทีประนามอย่างหนักๆเลยโมฆะภิกษุ โมฆะบุรุษ เธอทำไมทำอย่างนั้น การทำอย่างนั้นไม่เป็นผลดีสำหรับตัวเองไม่เป็นผลดีสำหรับชุมชนไม่เป็นผลดีสำหรับผู้เกี่ยวข้อง ไม่เป็นผลดีต่อหลัก การปกครอง โมฆะภิกษุโมฆะบุรุษ เราจะประนามแล้วประนามอีกกระนาบแล้วกระนาบอีก ต่อพวกท่านทั้งหลายเราจะไม่ทำด้วยความทนุถนอม เพราะว่านายช่างหม้อ ก่อนที่จะเป็นหม้อขึ้นมาได้ที่มันจะขังน้ำอยู่นายช่างหม้อต้องตีแล้วตีอีก กระนาบแล้วกระนาบอีก ในดินเหนียวนั้น จนได้ที่ขึ้นมาจึงปั้นหม้อขึ้นมาจึงขังน้ำอยู่ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะสอนลูกศิษย์ของเรา ผู้ที่จะดำรงทรงศาสนา เราจะไม่ทำแบบทนุถนอม อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้ามีในพุทธภาษิตที่เราได้ศึกษามา เพราะนั้นเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่านั่งเหมือนพระประธานอย่างนี้เลยมีแต่พระประธานของเราเนี่ยใครมากราบยังไงก็เฉยท่านก็ไม่ว่าอะไร แต่พระพุทธรูปองค์จริงพุทธองค์จริงไม่เป็นอย่างนี้ว่างั้นเถอะ ดุด่าว่ากล่าวแนะนำสั่งสอน พวกเราเห็นไหมในพระไตรปิฎกถ้าเราศึกษาดูแล้วโอ้โห มีแต่เย้ยหยันมีแต่ด่าสังคมทั้งนั้นเลยว่างั้นเถอะเรื่องศีลห้าอย่าฆ่ากันนะ อย่าขโมยกันนะอย่าประพฤติผิดในกามนะอย่าโกหกกันนะอย่าดื่มสุรานะ ถ้าจะว่าไปแล้วมีแต่สอนสังคมด่าสังคมว่างั้นเถอะมนุษย์มันชอบเลย ชอบฆ่าสัตว์ชอบขโมยของคนอื่น ชอบประพฤติผิดประเวณีชอบโกหก ชอบกินเหล้านะ ถ้าเราศึกษาแล้วพระพุทธเจ้าด่ากราดไปหมดว่างั้นอันนี้มันด่าขั้นต้นนะ ต่อไปเข้าไปลึกๆศึกษาเข้าไปแล้วทีนี้โอ้ธรรมะของพระพุทธเจ้า น่าศึกษาอย่างมากว่างั้น สอนกระทั่งความคิดคิดยังไง คิดยังไงผิดคิดยังไงถูกคิดยังไงเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดยังไงเป็นสัมมาทิฏฐิเลย แนะนำกระทั่งความคิดอีกต่างหาก เพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะพุทธบริษัทควรศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้งนะวันนี้หลวงพ่อเองได้ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายเอาตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร